ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าชีวิตเรามาถึงจุดที่แบบ ตกต่ำที่สุดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ
อืม
แล้วก็มีคนมายื่นข้อเสนอให้ เป็นทางลัดเลยนะ ที่จะพาเราพ้นจากความทุกข์ทั้งหมดได้ แต่ว่าต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ที่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะคะ
คำถามคือจะรับข้อเสนอนั้นไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ มาจากเรื่องสั้นสยองขวัญเรื่องรอยสักอาคม
ค่ะ
เราจะมาตามดูเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อขวัญ ที่เธอตัดสินใจรับข้อเสนอนี้ครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้จะพาเราไปดูกันว่า เมื่อความอยากได้อยากมีโชคลาภมันรุนแรงจนบดบังทุกอย่างไปหมดเนี่ย ราคาที่คนคนหนึ่งต้องจ่าย มันจะคุ้มกันจริง ๆ หรือเปล่าคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวละครขวัญเนี่ยเปิดเรื่องมาคือชีวิตพังมากครับ
พังทุกด้านเลยใช่ไหมคะ
ทุกด้านเลยครับ อายุ 28 ปีถูกไล่ออกจากงาน แฟนที่คบกันมาตั้ง 5 ปีก็ทิ้งไปหาคนใหม่
โอ้โห
แถมเงินจ่ายค่าเช่าห้องก็ไม่มี คือเรียกได้ว่าจนตรอกของจริงเลยครับ
ภาวะแบบนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นคลาสสิกของเรื่องแนวทำสัญญากับปีศาจเลย คือสร้างสภาวะให้ตัวละครรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว
ใช่ครับทำให้การตัดสินใจแปลกๆ มันดู สมเหตุสมผลขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ แล้วในคืนที่สิ้นหวังที่สุดของขวัญเนี่ย เธอก็ไปเจอเจ๊อเจ้าของร้านเหล้าที่เป็นคนชี้ทางไปหาอาจารย์ทองที่สำนักท้ายป่าช้าค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่การไปวัดทำบุญขอพรนะ
ไม่ใช่เลย
แต่มันคือการมุ่งหน้าไปหาไสยศาสตร์แบบเต็มตัวเลย บรรยากาศระหว่างทางนี้เรื่องเขาเล่าได้น่ากลัวมากครับ
เป็นยังไงคะ
วินมอเตอร์ไซค์อะครับ ไปส่งแค่ปากทางเข้าป่าช้า ไม่กล้าเข้าไปต่อ
โอ้โห
ขวัญต้องเดินฝ่าความมืดเข้าไปคนเดียว และภาพสำนักอาจารย์ทองก็เป็นแค่กระท่อมไม้เก่าๆครับ ที่สร้างคร่อมหลุมศพไร้ญาติเอาไว้
แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศมันบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่
แล้วตัวของอาจารย์ทองเองก็น่าขนลุกมากนะคะ ในเรื่องบรรยายว่าเป็นชายชราผอมเกร็ง แต่ทั้งตัวนี้เต็มไปด้วยรอยสักจนแทบไม่มีที่ว่างเลยค่ะ
ๆแล้วอาจารย์ทองก็บอกกับขวัญว่าเขาสามารถช่วยได้นะ แต่ มันคือการแลกเปลี่ยนไม่ใช่การให้พร
อืม ไม่ใช่การให้เปล่า
เขาบอกว่าจะฝากของไว้กับเธอ ของสิ่งนี้เนี่ยจะกินโชคร้ายแล้วคายโชคดีออกมา แต่มีข้อแม้ว่า เธอต้องเลี้ยงมันครับ
ซึ่งคำว่าเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะที่เป็นปริศนาสำคัญของเรื่องเลย
คืนนั้นเลยครับ อาจารย์ทองก็ใช้เข็มสักแบบโบราณ จุ่มหมึกที่ผสมเลือดของตัวเองกับเถ้าผ้าห่อศพ
โห ส่วนผสมนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ แล้วก็สักยันต์จิ้งจกเก้าหางลงบนแผ่นหลังของขวัญ ความเจ็บปวดนี่บรรยายว่าเหมือนถูกเหล็กรนไฟจี้เลย แต่ขวัญก็ทนครับ
แล้วก็มีคำพูดสำคัญที่อาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาพูดว่ามันหิวเมื่อไหร่ มึงต้องให้มัน
เป็นเหมือนคำเตือนที่ขวัญในตอนนั้นก็คงยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันเลยค่ะ
แล้วหลังจากได้รอยสักมานะครับ ชีวิตขวัญนี่คือ พลิกเลย พลิกแบบทันทีทันใด
อืม
วันแรกเลยนะ กลับมาถึงห้องปุ๊บ บริษัทเก่าโอนเงินชดเชยมาให้เป็นเลข6หลักเลยครับ บอกว่าคำนวณผิดพลาด
โอ้โห มาเร็วมาก
ยังไม่หมดครับ วันที่2แฟนเก่าขับรถหรูมาง้อถึงที่ ขอคืนดีแถมโอนเงินค่าทำขวัญให้อีก 300,000 บาท
อะไรจะดีขนาดนั้นคะเนี่ย
วันที่ 3 นี่พีคสุดครับ บริษัทคู่แข่งโทรมาเลย เสนอตำแหน่งผู้จัดการให้ เงินเดือนสูงกว่าที่เดิม 3 เท่า ทุกอย่างดีไปหมดจนน่าตกใจเลยครับ
นี่คือช่วงเวลาที่หอมหวานที่สุดของข้อตกลงแล้วล่ะค่ะ ทุกอย่างที่เคยขาดหายไปอ่ะมันถูกเติมเต็มอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว
ใช่ครับ รวดเร็วจนลืมความเจ็บปวดตอนซักไปเลย
จนทำให้เธอเริ่มมองข้ามความผิดปกติที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมาค่ะ
แต่แล้วมันก็เริ่มทำงานครับ เริ่มจากอาการคัน
คันที่รอยสักเหรอคะ
มันไม่ใช่การคันบนผิวหนังธรรมดาครับ แต่คันลึกลงไปข้างใน เหมือนมีอะไรกำลังไชอยู่
ฟังดูน่ากลัวมากค่ะ
แล้วที่สยองกว่านั้นคือ หางทั้ง9ของมันกำลังกระดิกช้าๆ เหมือนกับว่ามันมีชีวิตครับ
โห นี่คือจุดที่เรื่องเปลี่ยนจากของขลังกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในร่างเธอแล้วนะคะ
เป็นปรสิตเลยครับ
อาการคันนั้นก็คือสัญญาณของความหิวสินะคะ
ใช่เลยครับ แล้วขวัญก็เริ่มเชื่อมโยงได้ว่า ทุกครั้งที่เธอโชคดี มันจะต้องมีคนโชคร้ายเกิดขึ้นเสมอ
อ๋อ มีตัวอย่างที่ชัดๆเลยไหมคะ
มีครับ ชัดมาก คือมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อนุ่น ได้โปรเจกต์ที่ขวัญอยากได้ไปครอง
ค่ะ
วันต่อมา นุ่นตกบันไดขาหักครับทำให้โปรเจกต์นั้นตกมาเป็นของขวัญทันที
แล้วอาการคัน
พอขวัญได้ยินข่าวนุ่นปุ๊บ อาการคันที่หลังก็หายไปทันทีเลยครับ กลายเป็นความรู้สึกอิ่มเอมเข้ามาแทน
น่ากลัวมากค่ะ นี่คือกลไกของมันสินะคะ อาหารของรอยสักก็คือโชคร้ายของคนอื่น
ใช่ครับ เมื่อไหร่ที่มันหิว มันจะทรมานเธอด้วยความแสบร้อน จนกว่าเธอจะยอมแช่งใครสักคนในใจ แล้วความทรมานก็จะหายไป
แล้วจุดเปลี่ยนที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ตอนที่เธอมีปัญหากับหัวหน้าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แค่หัวหน้าตำหนิเรื่องงานเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเอง
อืม
ความรู้สึกเสียหน้าของเธอ ร่วมกับความโกรธของมันที่อยู่บนหลังทำให้เธอเผลอคิดในใจว่า มึงตายซะได้ก็ดี
แค่คิดในใจเหรอคะ
แค่คิดในใจครับ แต่คืนนั้น หัวหน้าของเธอก็หัวใจวายเสียชีวิตคาโต๊ะทำงานจริงๆ
โอ้โห
แล้วขวัญก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าคนใหม่ทันที เธอรู้สึกผิดนะ รู้สึกว่าตัวเองฆ่าคน แต่ในขณะเดียวกัน รอยสักบนหลังกลับพองตัว เหมือนมันอิ่มที่สุด แล้วมันก็มอบรางวัลให้เธอเป็นโบนัสก้อนโต
ณ จุดนี้คือเธอเริ่มเสพติดมันไปแล้วนะคะ
เสพติดไปแล้วครับ
หลังจากนั้นรอยสักมันก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ อีกต่อไปค่ะ มันเริ่มโตแล้วก็ขยายอาณาเขตของมัน
มันเลื้อยเหมือนรากไม้เลยครับ ขึ้นไปที่คอ ลงมาที่เอว เหมือนปรสิตที่กำลังจะยึดร่างของเธอ
แล้วเธอก็พยายามจะกำจัดมันใช่ไหมคะ
พยายามครับ ไปทำเลเซอร์เลย แต่ทันทีที่แสงเลเซอร์ยิงไปที่ผิวหนัง เครื่องเลเซอร์ก็ระเบิดไฟลุกท่วมห้องเลยครับ
แล้วตัวขวัญล่ะคะ
ตัวขวัญไม่เป็นอะไรเลยครับ
แสดงว่ารอยสักมันมีพลังปกป้องตัวเอง แล้วก็ปกป้องร่างที่เป็นภาชนะด้วย เพราะถ้าขวัญเป็นอะไรไปมันก็จะอดตายนะสิคะ
ใช่เลยครับ พอรู้ว่ากำจัดมันไม่ได้ เธอเลยตัดสินใจกลับไปหาอาจารย์ทองที่ป่าช้า
แต่สิ่งที่เจอกับน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม
กระท่อมของอาจารย์ทองหายไปครับ เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อน
อ้าว
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอาจารย์ทองตัวจริงอ่ะตายไปเป็น10 ปีแล้ว ด้วยโรคผิวหนังประหลาด
โรคอะไรคะ
ผิวหนังเน่าหลุดออกมาจนเห็นแต่หมุกสักที่ฝังอยู่ในเนื้อครับ
แปลว่าคนที่สักให้เธอคือ ผีของอาจารย์ทอง
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นเองก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวเธอ แต่เป็นเสียงที่ดังมาจากข้างในตัวเธอเอง บอกว่า มึงคือร่างใหม่ของกู
โห นี่คือความจริงทั้งหมดสินะคะ มันไม่ใช่แค่การฝากของ แต่คือการส่งต่อตัวตนของอาจารย์ทองมาสู่ร่างใหม่
แล้วพอไม่มีอาหารจากข้างนอกให้กิน มันก็เริ่มกินเจ้าของร่างครับ
กินจากข้างในเลยเหรอคะ
ครับ ความแสบร้อนมันแผ่มาจากข้างในร่างกาย ขวัญเริ่มผอมซีดลงอย่างรวดเร็ว
เป็นการลงโทษที่รุนแรงมาก เมื่อหาอาหารให้มันไม่ได้ มันก็จะสูบพลังชีวิตจากร่างของเธอโดยตรง
ฉากสุดท้ายของเรื่องนี้บีบคั้นมากครับ ขวัญในสภาพที่ผอมโซเหมือนคนใกล้ตาย ขับรถกลับกรุงเทพ ตอนนี้รอยซักมันเลื้อยมาถึงใบหน้าเธอแล้ว
อืม
เธอรู้ว่าต้องหาอาหารมื้อใหญ่ให้มัน เพื่อต่อชีวิตตัวเอง แล้วเป้าหมายของเธอก็คือ เต้ แฟนเก่าที่เคยทิ้งเธอไปครับ
แล้วเธอทำอะไรเขาคะ
เธอไปหาเขาที่คอนโดครับ พอเขาเปิดประตู เธอก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะ
อ้าว แล้วทำยังไงคะ
เธอแค่จ้องเข้าไปในตาของเขา แล้วก็ปรารถนาให้เขาทุกข์ทรมานที่สุด
แค่จ้องตา แล้วผลลัพธ์ก็คือ
เช้าวันต่อมา ตำรวจพบศพเต้ในสภาพเหมือนคนอดตายครับ ทั้งที่เพิ่งเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง
เหมือนถูกสูบพลังชีวิตไปทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวขวัญก็หายสาบสูญไปนับแต่นั้นเลย
แล้วเรื่องก็จบลงแบบนั้นเลยเหรอคะ
เรื่องเล่าทิ้งท้ายไว้นิดหน่อยครับ ว่ามีคนเคยเห็นผู้หญิงที่มีรอยสักจิ้งจกเก้าหาง เลื้อยทั่วใบหน้า เดินเร่ร่อนอยู่ในป่าช้า
อืม
คอยมองหาคนดวงตก คนที่ไม่มีอะไรจะเสีย เพื่อที่จะส่งต่อรอยสักที่หิวโหยนี้ ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เป็นการจบเรื่องที่ทรงพลัง แต่ก็น่าหดหู่มากนะคะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคำสาปนี้มันไม่มีวันจบสิ้น จากที่เคยเป็นเหยื่อ ตอนนี้ขวัญกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นไปแล้ว
ใช่ครับ กลายเป็นผู้ล่าที่ต้องหาเหยื่อรายใหม่ เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
เป็นภาพสะท้อนที่น่าเศร้ามากค่ะ ว่าทางลัดที่เธอเลือกไม่ได้พาเธอไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเลย แต่กลับดึงเธอลงไปสู่จุดที่ต่ำกว่าเดิมจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว
สรุปแล้วเรื่องรอยสักอาคมก็พาเราไปสำรวจราคาของความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ นะครับ จากจุดเริ่มต้นที่แค่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
กลายเป็นการสูญเสียตัวตน แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นทาสของอาคมนั้นไปตลอดกาล
ใช่ค่ะ มันเหมือนกำลังบอกเราว่า ทางแก้ปัญหาที่ดูเหมือนง่ายและเร็วที่สุดเนี่ย บางครั้งอาจจะมาพร้อมกับต้นทุนที่แพงที่สุดจนเราคาดไม่ถึงเลย
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบขวัญจริงๆ
อืม
เราจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเราจะไม่ตัดสินใจเลือกหนทางเดียวกันกับเธอ
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ